สเกิร์ตเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย แม็กของ MSS นะคะ MSS Racing นะคะทุกคนสำหรับด้านหลังนะคะ นี่คันนี้นะคะ ก็ได้นะคะในส่วนของสเกิร์ตนะคะที่มารอบคันแบบนี้นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังดำนะคะ ด้ายแดงแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะมีจอนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ City นะคะ V 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2009 นะคะ ผ่อนสบายๆ สูงสุด 6 ปีที่ 5,797 บาทเท่านั้นนะคะ มารีวิวแบบเร็วๆ กับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ดูกันที่นี่เลยนะคะ รวมถึงร้านคาเฟ่นะคะของเรานะคะ ก็มีคาเฟ่16 ครัวซองนะคะ ให้ทุกคนได้มาเช็คอินถ่ายรูปนะคะ กินครัวซองอร่อยๆกันได้เลยที่นี่นะ แล้ววันนี้ค่ะจะขออนุญาตพาดูรถนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ City V นะคะ Honda City นั่นเองนะคะ เป็นรถเครื่อง 1,500 cc ปี 2009 จะบอกว่าคันนี้ยังผ่อนได้อยู่สูงสุดถึง 6 ปี 72 งวดเลยนะคะที่ 5,797 บาท คันนี้จ้านะคะ เป็นสีเทาดำทุกคนนะคะ กระจังหน้าแบบนี้เลย กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ สเกิร์ตเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย คันนี้สะดุดตามากๆนะคะ แม็กของ MSS นะคะ MSS Racing นะคะทุกคนนะคะ แม็กสวยๆ แล้วก็ขอบยางนะคะ ยาง R15 ยาง Apollo ด้วยนะคะทุกคน ถือว่าได้ยางดีไปด้วยนะจ๊ะ คันนี้ค่ะด้านข้างนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีมือจับนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ กันสาดนะคะเป็น City นะคะ ตรงรุ่นเลย All New City ตรงรุ่นนะคะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ นี่คันนี้นะคะ ก็ได้นะคะในส่วนของสเกิร์ตนะคะที่มารอบคันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันดีกว่าว่ากว้างขนาดไหนนะคะ โอเคนะคะ เปิดตรงนี้เลย มาดูเปิดท้ายกันนะคะ เปิดมาแล้วนะคะ นี่แผ่นกระดานรองนะคะยังอยู่นะคะ เราเอาไปทำความสะอาดมาดูกันไหนๆก็ได้เปิดดูแล้วนะคะตะเข็บเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คของตัวรถนะคะ เดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็มียาง Bridgestone Turanza นะคะ ซึ่งเป็นยางอะไหล่ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ดูได้เลยนะทุกคนนะคะ รถก็จะเป็นสภาพดิบๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ SOS ใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ติดรถไว้นะคะ มาดูตัวล็อกกัน ตัวล็อกรถเดิมๆนะคะ ของเดิมของเขานะคะ เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้ นี่นะคะเดิมๆด้วยนะคะ ในส่วนของตะเข็บนะคะ จิกไปคืนตัวแบบนี้ด้วยนะคะ ตะเข็บเดิม โอเคนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่กระดานรองให้เรียบร้อยนะจ๊ะภายใน สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็จะดีไซน์เป็นชุดเบาะเดียวกันนะคะ แบบนี้เลย เป็นเบาะหนังดำนะคะ นั่งนุ่มสบายนะคะ ภายในกลิ่นก็ยังแบบ ยังสดชื่นอยู่นะ ยังไม่ได้แบบ เป็นรถปีเก่านะคะ แต่ภายในยังสะอาดอยู่ อันนี้คือตั้งใจคัดมาให้เพื่อให้คนได้แบบ มีรถในราคาที่จับต้องได้ แต่สภาพต้องดีนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังดำนะคะ ด้ายแดงแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะ นี่คันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัย SRS ให้นะคะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้นิดนึงนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ มีจอนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็สามารถเสียบสาย USB AUX ได้ด้วยนะคะ แอร์ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ทิศทางลมแรงลมอุณหภูมิได้หมดนะคะ มีเก๊ใส่ของนะคะ มีที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่งค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะคะ ช่องเก๊ใส่ของกระจุกกระจิกเพียบเลยนะทุกคนนะคะ ที่วางแก้วนะคะ หลายตำแหน่งเลยนะคะ ที่ใส่เหรียญด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ ภาษีพรบก็ต่อให้นะ ม่านบังแดดอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแบบนี้ นี่จ้า โอเคนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะให้กี่คะแนนทุกคนนะคะ ใครที่ตามหาอยู่รีบเลยนะ คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ได้ถึง 72 งวด 6 ปีไปเลยนะคะ คันนี้ก็ เป็นรถนะคะ City นะคะ V 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2009 นะคะ ผ่อนสบายๆ สูงสุด 6 ปีที่ 5,797 บาทเท่านั้นนะคะ มาออกรถกันค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ ในประเทศไทยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยทุกคันเลยนะคะสำหรับใครที่เตรียมเอกสารแล้วนะคะ เราใช้เวลาเข้าไปเซ็นไฟแนนซ์นะคะ เพียง 10-15 นาทีเท่านั้นนะคะ และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไงก็จับจองได้เลยนะคะ ผ่อนเบาๆค่ะ รายได้หมื่นต้นๆ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ City V คันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ